พิ่นว่าอันเลขตัวนี้อั่นคือเลขลาวเด้อสิให้สองหาง
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเลขสามตัวให้เพิ่นไปตัดสองตัวเล่นเอาเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ อื ม
ค่ะเพิ่นบอกเลยเพิ่นบ่เขียนให้เพิ่นบอกเลยค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งเนาะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีน้องแอลนะครับ เกือบแตกสี่ตัวเนาะน้องแอลเนาะเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
น้องแอลให้ไปตัวใดก็ครับ598
8 598จ้ะ
598นะครับเนาะ
ค่ะ
ผลรางวัลออกยังครับ
8159 เนาะ
ค่ะ
8159
เมื่อวานนะคะ ตำลาว
ครับ
ค่ะ
FC ก็เลยคอมเมนต์ว่า โอ้ เกือบแตกสี่ตัวสัน
FC เพิ่นก็เลยมาให้ติดตามตัวเลขแนวทางของน้องแอลนะครับ
ค่ะ
ไปตำลาวในวันที่ 9 นะครับ
อันนี้ก็เลยว่าจะขอเป็นแนวทางของตำลาวในวันพุธที่ 9 เมษายนนะคะ พ.ศ. 2568 นะคะ
ปกติน้องแอลก็ให้โชคให้ลาภนะเกี่ยวกับตำเล่านะครับเนาะ
ก็ แต่ว่าตำลาวนี่
ครับ
สามตัวสิให้สองหาง
ครับ
สามตัวสิให้สองหาง
อ๋อ สามโต
สามตัวสิให้สองหาง
ค่ะ
เพราะว่า370
ค่ะ
แล้วก็ 705
370 แล้วก็
705
705 ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขนี้ได้มาจังไดคะน้องแอล
คือพอเพิ่นเอาใหายไว้แล้วค่ะ
อ๋อหลังจากที่มื้อนั้นออกไปแล้ว
เพิ่นใหายไว้ ที่ ค่ะ
ตื่นเช้ามาน้องแอลฝันยามกลางคืนบ่ขึ้นจังได
ค่ะฝันยามคืนนั่นแหละค่ะเพราะมือที่พ่อเพิ่นเบ้ากับบ้านเอารถไปนั่นแหละค่ะเพิ่นก็เลยบอกไว้เลย
อ๋อ อ๋อ เป็นมื้อเดียวกันแม่นบ่ที่ว่าเพิ่นว่าให้เหยียบไว้น่ะแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อ เพิ่นเข้าฝันว่าจังไดคะน้องแอล
เพิ่นว่าอันเลขตัวนี้อั่นคือเลขลาวเด้อสิให้สองหาง
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเลขสามตัวให้เพิ่นไปตัดสองตัวเล่นเอาเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ เพิ่นบอกเป็นโตเลยบ่คะน้องแอล
แม่นค่ะ เพิ่นบอกเลยเพิ่นบ่เขียนให้เพิ่นบอกเลยค่ะ
งวดนี้ไม่ได้เขียนให้แต่ว่าบอกเป็นตัวเลย
ค่ะ
ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเนาะให้มาสองหางนะงวดนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าได้หางเดียวก็ดีแต่ว่า วันนี้ให้มาสองหาง
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าจะได้ก่อนน้องแอล
เพิ่นว่าให้สองหาง เพิ่นว่า370
ค่ะ
กับ 705
370 กับ
705
705 ให้ FC ตัดเอาแม่นบ่
ค่ะ
สองตัวน้องแอลมักตัวใดจ้ะถ้าแม่นจับคู่จับให้ FC แน่
เออกันมักคือมั
จักสองคู่
กกัน 05กับ37
05กับ37อ่ะสำหรับตัวเลขเนาะส่วนตัวอื่นกะถ้า
ค่ะ
FC ชอบก็ให้ไปตัดเอา
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้กะสองหางพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นให้หางเดียวเนาะ
ค่ะ
กะบ่ได้ลงทุนหลายแต่ว่างวดนี้กะตามใจ FC นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า FC เพิ่นบอกว่าไปตามตัวเลขของน้องแอลแน่ใช่ไหมครับเพราะว่าตัวเลขของน้องแอลก็คือเกือบแตก4ตัวคนนี้ครับ
จ้ะ
นะคะ
FC เป็นคอมเมนต์มาติดตามของน้องแอลให้แน่ใช่ไหมเพื่อเพิ่นโชคดีมีโชคลาภเดี๋ยวเพิ่นจะรวมทำบุญมาแม่น้องแอล
ค่ะ
กะตอนนี้ยังบ่ทันได้ให้เบอร์ก็คือให้ติดต่อกับ
แม่นค่ะ กับ
แอดมินซะก่อนบ่
ค่ะ ให้ติดต่อกับแอดมินก่อน เพราะว่าช่วงนี้หนูโทรศัพท์มันก็ อยู่กับลูกตลอดจังซี่
พี่น้อง ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวเพิ่นเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะผู้บ่าวซ้ำหน่อย ลูกน้องแอลนะคะก็เอาเป็นว่าผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมกะ บางคนอาจจะได้ดูแต่ไม่ได้ซื้อนะคะแต่ว่าบางคนก็อาจจะซื้อแต่ยังไม่ได้ทุนเนาะบางคนก็ ยังดูเฉยๆไม่ได้ซื้อเลยนะคะก็เข้ามาดูแล้วก็ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะคะงวดนี้นะคะก็ขอให้ FC โชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับตัวเลขของน้องแอลนี่จะเป็นพ่อให้ตลอดแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
ตัวเลขของพ่อนะคะ
เป็นพ่อเพิ่นเอาให้ตลอด
พ่อเพิ่นกะ มาให้อยู่เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
เคยให้มาจากงวดติดก่อค่ะ
เคยอยู่ค่ะ แต่ว่าเลขลาวเพิ่นตอนช่วงเจตังมาทันมาตามมันก็ อยากเป็น8งวดแล้วเด้ค่ะ
อ๋อ8 งวดเหรอ
8 งวดซ้อน บาทที่นี่
8งวดซ้อนค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ค่อยนั่นเนาะ
ค่ะ
ก็ถือเลขมีงวดเมื่อกี้นี่แหละที่มันหลุ
ค่ะ
ดไป
รุดไปงวดหนึ่งเลยจังมาเขางวดไอ้วัดจันทร์เมื่อกี้นี่แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ อ่ะสำหรับตัวเลขน้องแอลนะคะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวดูเลขลาวก่อนเนาะ
ผู้ใด ยังบ่โชคดีมีโชคลาภนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภครับตัวเลขแนวทางของน้องแอลด้วยครับเด้อตำลาพรุ่งนี้นะครับ9 เมษายน 2568 นะครับ
ให้ FC นะคะดูตัวเลขแนวทางแล้วก็แคปหน้าจอนะคะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะเป็นตัวเลขของน้องแอลในวันที่9เมษายนนะคะตำลาวนะคะผีพ่อมาบอก ให้2หางนะคะส่วนตัวเลขเนาะ370แล้วก็705นะคะ FC สามารถนำตัวเลข2หางนี้ไปตัดเล่นได้นะคะ3730นะคะแล้วก็70นะคะแล้วก็05นะแอลชอบที่สุดจะเป็น05แล้วก็37นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขแนวทางของตำลาวนะคะ อ่ะ
เถื่อ
บ่
แม่นี่บ่เข้าฝันเลยบ่
บ่เคยบ่
มีแต่พ่อบ่เข้า
มีแต่พอ
อื
แม่พัน
ม
แม่พันก็เป็นคนตาทิพย์อีกคนหนึ่งเนี่ย ที่เคยมาติดตามของแม่พัน
อืม
แม่น
กลางเว้นจะแนมบ่เห็นกลางคืนจะไปได้
ค่ะ
อืม
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
นี่ก็เพิ่งมาเจอคนครั้งแรกนะครับ
เพิ่น แม่น ตอนนี้ตอนที่เพิ่นเสียไปนั้นเนาะ
ครับ
ปู่สิอยู่นำเพิ่นตลอด
อื
ครับ
ม
ปู่คือพ่อนี่ล่ะ
ค่ะ
เอิ้นเป็นพ่อปู่อยู่เพิ่นอยู่นำเพิ่นตลอด
ค่ะ
บาดที่นี่จากอยู่นำเพิ่นลำผัดมาอยู่นำหนู
อืม
แต่ว่า
เพิ่นเสียโตเลยมาอยู่นำน้องแอ๋ว
แม่น แต่ปู่อันนี้คือเพิ่นมาจากอาจารย์อยู่ บัวขาว
ครับ
เพิ่นอาจารย์อยู่จากบัวขาวนี่สิ เพิ่นเป็นคนรักษาตัวแอ๋วมาตลอด เพิ่นให้ปู่มารักษาตัวแอ๋วตลอดไปไสปู่ไปนำ
อืม อื
ไปนะทางใดปู่ไปนำ
ม แสดงว่าคือน้องแอ๋วนี่เพิ่นคือครอบครัวน้องแอ๋วนี่สิมีของรักษานะคะถอดมาหาแม่แล้วก็ถอดมาหาลูกเนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นสิไปไสเพิ่นไปไสก็ต้องไปนำ กันไปไสนี่กันสิว่าไปอันนั้นอันนี้ก็เด้อพ่อจังซี่ก็
ค่ะ
เอาก็สิไปนำโลด
อืมคุณยายเพิ่นก็เป็นคนมีเส้นส์นะครับเนาะ
แม่น
อืม
ค่ะ
ก็เพิ่งเจอครั้งแรกคุณยายกลางวันมองไม่เห็นกลางคืนไปได้
ไปได้
<laughs> สว่างเลยกลางคืนเพิ่นบอกว่ายายพันธุ์นะฮะ
กลางคืนเราซักไม้กระเท่าเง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 าไปแต่ผู้เดียวเล่า
ครับ
อืม เดี๋ยวย้ำตัวเลขนะคะ